สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับวันนี้เรามาหาแมงกีนูนนะครับจิกเอ๊ะกีนูนนะเขาเรียกอะไรผมก็จำไม่ได้นะ นี่เขากำลังหาอยู่นี่นะดู
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยตัว
นี่ได้แล้วนะ
อ๋อ
แมงกีนูนนะครับ
อ่ะจับป๋อง
อืมอืม
ขอใส่ป๋องไว้
ที่ใต้ก็หากันนะ
เดี๋ยว
ครับ
เนี่ย เอาไม่ต่อยแล้วมันจะล่วงลงล่างเดี๋ยวส่งไปลงล่างเดี๋ยวมันอย่างนั้นก็ไม่ลง
โอ้ครั้งแรกเลยนะ
ขึ้นขึ้น
ดูนะครับไหน
เนี่ยตัวแดงข้างบนต่อไปไม่เห็นตาแดงวะ
ไหนดูยังไงครับอุ้ยเนี่ยบินอยู่ป่ะ
โอ้
เออตาแดงวะ
นี่นี่
โอ้โห
นี่เลย
เนี่ย นี่
เหมือนแมงสัตว์เหมือนแมงสัตว์บ้านเราเลย
ได้แล้วนะนี่ เออ นี่นะครับแม่
โอ้นู่นนู่นนู่น
มันจะบินเข้ามาที่ไฟ
นี่เราลงไป
ใช่ครับตัดไปลงล่างเลย
โอ
ตัดไปลง้ขึ้นเลยเดี๋ยว
นั่นนั่นมาแล้ว
นี่ต้องลงพื้นนี่ต้องลงพื้น
ใช่ใช่
มาเลยนี่นี่ไง
นี่ไง ไปเลย
ไปลงล่างเลย
ปึ๊บ ปึ๊บ มันมาที่ไฟ
ใช่ครับ
มันเนี่ยขับเลยมันเนี่ยครับเลย
เนี่ย
มันบินมาที่ไฟ มันบินมาที่ไฟ
จับไว้ในถุง
นั่นนะ
โอ้มันบินมาที่ตัวเลยครับตอนนี้ ตอนนี้มันบินมาที่ตัวผมแล้ว
โอ้
นี่
มี
โอ้ย
ต้นนี้หนาแล้วอีกต้นนี้ไส้ มันคูฝายหน่อย
คืนนี้เรามาลองรสชาตินะครับครั้งแรกเหมือนกันนะผมอ่ะ อุ้ย อุ้ย
เต็มหมดเลย
แล้วมันบินบินเนี่ยสัตว์ไปลงล่างเดี๋ยวมันก็หล่น
อืม
ถ้าเป็นบ้านเราเข้า
นี่ตัวนี้
ไอ้นู่นกัน
มัน
ถ้าเป็นบ้านเราเขาก่อไฟข้างล่างกับแม่งพลับมัน ทำไมก่อน เอาเลยโอเคนี่นะครับเราได้แล้วนะครับ นี่นะครับได้แล้วเดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่า คืนนี้ เราจะทำเมนูอะไร นี่ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับที่มาที่นี่แมงกีนูนโอเค เดี๋ยวหาเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ มาเราไปดูกันต่อนะครับว่าต้นต่อไปคือจะเยอะหรือเปล่ามา
หาอะไรครับ
อากิโนนครับ
เอามาด้วยกันนี่หว่า ลืมไป
นี่เจอแล้ว อืม
ต้นไหนมันจะอิ่มตัวนี้มันมันจะร่วงเร็ว
ไม่พักได้อาบน้ำไม่พักได้นอนเลยนะครับผม ไปอยู่นั่งเล่นกันอยู่ก็มากันชุดนี้เลยนะครับ
อืม นี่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 ครับ ครับ เห็นไหมเห็นแมงจีนูนไทยต้องไปไกลเจ้าลูกอ่ะ
แมงจีนูนไทยต้องไปไกลทั่วโลกนะครับผม เอาสักตัวก่อน ไม่ไข่ก็ไม่บอก อ๋อ เอาเร็ว ไม่ละไม่ละ แมงจีนูแมงจีนูแมงจีนู นี่นะครับ ได้ยัง
คุณให้ผมคุณให้ผม แล้วก็เทลงนั่นแล้วก็เท
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มามาดูกันนะ เขาแกะเปลือกป่ะ
ไม่พี่เคี้ยวเลย เป็นไง
เด็ดปีกพี่เด็ดปีก
ได้ไหม ถ้าพี่ไม่ชอบพี่ก็
อืม
เกลี่ยทิ้ง
ก็โอเคนะ อืม
บางตัวจะมีไข่อ่ะ
อืมอืม
ไม่ใช่นะ
เอาได้อยู่ครับได้อยู่ อร่อยครับเมนูนี้เด็ด